ครับผม ตอนนี้ก็ บรรยากาศของน้ำ รู้สึกว่าน้ำจะขุ่นไปหน่อยนะครับ เนื่องจากเมื่อคืนน่าจะฝนตก ก็ มีปลาขึ้นเรื่อยๆ ปลาก็มากินเหยื่อเรื่อยๆ แต่ว่าน่าจะเป็นแค่พวก ช็อกเกอร์ครับ เพราะถ้าปลาสวายปลาอะไรพวกนี้มันก็คงดึงนิดๆ เสร็จแล้วมันก็คงอาจจะ ลากเบ็ด ถ้าเกิดมันติดเบ็ดนะครับ ส่วนฝั่งด้าน ด้านนู้นก็จะเป็นพวก ป่าไผ่ ก็เดี๋ยวจะลองพาไปดูพวก หน่อไม้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า แต่ปกติถ้าเกิดฤดูฝนแบบนี้ก็ ขึ้นเยอะอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดมันไม่มีคนมาขโมยนะครับ เนี่ย อ๋อ สังเกตดูก็ น่าจะมี หน่อไม้อยู่ นี่ก็จะประมาณนี้หน่อไม้ คือถ้าเป็นหน่อลักษณะนี้ก็คงต้องสับไปแหละ มันคงไม่โตมากกว่านี้ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดมัน จะขึ้นเป็นลำแล้ว สังเกตดูมีมดขึ้นมาเจาะด้วย ถ้าเกิดปล่อยไว้สักพักไม่แน่มดอาจจะเจาะจนหน่อมันเน่าก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ ไผ่อะไรไม่รู้ น่าจะไผ่ตรงมั้ง เอาใช้ลำใช้อะไรพวกนี้ แต่หน่อมันก็เอาไปกินได้ จริงๆก็ไม่อยากให้มันขึ้นกอหรอก เพราะว่า มันเอาออกยากหน่อไม้ ก็ถ้าเกิดมันขึ้นหน่ออะไรขึ้นมานี่ก็ มาสับเอาเลย เพราะว่า เอาไปต้ม ต้มเก็บเอาไว้ ต้มเก็บใส่ตู้เย็นไว้หรือว่าเป็นการ ถนอมอาหาร ครับ อันนี้ก็ หน่อไม้เหมือนกัน ครับ อันนี้น่าจะเป็นไผ่ ไผ่สำหรับกินหน่อตัวเนี้ยน่าจะ ส่วนลำมันก็เอาไปใช้ได้ เอาไปทำเสาทำอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าต้องรอให้มัน แข็งๆก่อน แก่ๆก่อน มันก็จะแข็ง เพราะไม้ไผ่สำหรับกินหน่อเนี่ยคือปกติ ลำมันจะอ่อน มันจะเอาไปใช้งานอะไรยากต้องรอให้มันแก่ลำแก่ๆก่อนค่อยจะเอาไปใช้ได้ อันนี้ก็ เป็นไผ่ หน่อไม้สำหรับ กินนี่แหละ แต่มันชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาชื่อมันมา ว่าเขาเรียกว่าไผ่อะไร อยู่แถวๆนี้ก็จะมี หลายกอ โอ้ จริงๆก็น่าจะเยอะอยู่ สงสัยสัก วันพรุ่งนี้ก็ มาสับเอาแล้วอันนี้ก็มีสองหน่อคือเนี้ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องสับออกแล้วเพราะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเป็นลำ เพราะถ้าขึ้นเป็นลำอันนี้ก็ พวกนี้ก็จะเป็นแหนง ครับผม แหนงพวกนี้ก็ไปกินได้เหมือนกัน ถ้าไม่ขี้เกียจแกะ เดี๋ยวดูไปดูมาอาจจะฟุกนะเผื่อเจอเห็ดตับเต่า <laughs> เนี่ยมันชอบมาแอบอยู่แบบเนี้ย ถ้าลักษณะนี้ก็โอ้โหหนออยู่ข้างล่างเต็มเลย นู่นเห็นไหมครับ อันนี้ก็อาจจะเอายากหน่อยต้องใช้ ขบวนการแบบพิเศษพิเศษ ท่ายากเขาเรียกว่าอะไรท่ายาก ครับโอ้โห อาจจะเอายากนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆรอให้มันใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้นะ โอ้ใหญ่เลยนี่ก็อีกหน่อนึง อยู่ตรงนี้ ส่วนไอ้ที่อยู่ข้างล่างตรงนู้นก็ อาจจะต้องใช้ท่ายากหน่อย ในการสับ แต่บอกไว้ก่อนว่าผมก็ ไม่ค่อยชำนาญในการสับหน่อไม้เท่าไหร่ครับ พอหาได้ ก็อย่างนี้แหละก็พอได้กิน ช่วงที่มันออกเยอะๆนี่ ถ้ามันเยอะมากก็เอาไปขายกิโลละยี่สิบสามสิบบาทสิบบาทบ้างแล้วแต่ช่วงเขาจะซื้อ ถ้ามัน เยอะๆหน่อยมันล้นตลาดหน่อยก็สิบบาท แต่คิดถ้าคิดว่ามันถูกก็ แล้วก็ ใช้วิธีการแบบ ถนอมอาหาร ก็ไปต้มไปดองหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็ยังไม่มีหน่อแต่จริงๆต้องดูดีๆเพราะบางทีมันแอบอยู่ อันนี้น่าจะสับไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมันยังไม่ขึ้นเลย จริงๆไผ่เนี่ยถ้าอยากให้มันขึ้นหน่อนี่เราต้อง สางออก ภาษาอีสานก็ถางภาษาไทยไม่แน่ใจว่าสางมั้งครับผม ให้มันเป็นนะแบบนี้ก็มีหน่อ ไอ้หน่อนี้ก็ หน่อนี้ก็ น่าจะ พอสับได้ละ อันนี้ก็ยังเป็นตะปุ่มตะปุ่มอยู่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพามาดูอีก สองสามคอ ฝั่งทางด้านนี้น่าจะ ตัดลำมันไปใช้ทำ รั้วทำอะไรเยอะแล้ว โอ้โห อันนี้ขึ้นเยอะแล้ว อันนี้ก็คงต้องมาสับแล้วโอ้โหขึ้นเต็มเลย ก่อนที่จะ มีคนมาขโมยก็ รีบ สับออกไปแค่หน่อ หน่อใหญ่แบบนี้ หน่อใหญ่แบบนี้ อันนี้ก็สับได้เลยพอพอเก็บแล้ว จริงๆรอให้มันไอไอพวกตะปุ่มเล็กๆเนี่ย อาจจะรอให้มันใหญ่นิดนึง ครับผม โอ้โหอันนี้ขึ้น ขึ้นเยอะเลย โอ้โหจะสับไหวหรือเปล่าเนี่ย แต่วันนี้ไม่ได้เอาอุปกรณ์มาด้วย อาจยังต้องปล่อยไว้ก่อน แต่ก็เป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงมาก เป็นทุกที่อะขโมยมีทุกที่ ขนาดมีรั้วกั้นมีอะไรกั้นก็มีคนมาขโมยบางทีจับได้ก็ ไม่ได้อะไรหรอกก็แค่ ต่อว่ากันไปแค่นั้นแหละ ครับก็วิถีชาวบ้านก็จะประมาณนี้ ไม่ได้มีขึ้นลงขึ้นศาลอะไรขนาดนั้นมันก็แค่ พวกแค่นี้เองอย่างมากก็ผู้ใหญ่บ้านแค่นั้น ตักเตือนกันไป ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะอยู่เนี่ยถ้าเกิดเราสางออกแบบเนี้ยมันมันมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้พวกเนี้ยพอ ถ้าเกิดเราไม่สางออกมัน มันขึ้นเป็นลำเยอะๆใช่ไหมครับ มันขึ้นเป็นลำเยอะๆมันก็จะไม่ค่อยขึ้นหน่อ ครับผม การที่เราจะกระตุ้นให้มันขึ้นหน่อ แต่จริงๆผมก็แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอก ก็สงสัยอยู่เอ๊ะทำไมเขาแบบว่าเออ พวกลุงป้าน้าอาเขาบอกว่าถ้าอยากให้โอ้นี่หน่ออย่างใหญ่เลย อันนี้หน่อใหญ่มากครับผม โอ้อันนี้มาแอบอยู่ตรงนี้หน่อใหญ่เหมือนกันครับผม ก็ เหมือนกับว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากให้มันขึ้นหน่อเขาบอกว่าต้องต้องตัดออก เป็นการกระตุ้นกระตุ้นเขาเรียกว่ากระตุ้นลักษณะอะไรไม่รู้ภาษาอังกฤษไม่รู้เขาเขาเขาเรียกว่าอะไร คือประมาณแบบว่า พอเราตัดออกอะแล้วมันเหมือนกับว่ามัน มันจะตายใช่ไหมมันพอมันจะตายปุ๊บมันเหมือนกระตุ้นตัวเองอะสร้าง ลำขึ้นมาใหม่สร้างหน่อขึ้นมาใหม่เหมือนเหมือนเหมือนมันจะ ยื้อชีวิตตัวเองอะ มันก็เลยเกิดหน่อขึ้นมาใหม่แต่ถ้าเกิดเราไม่ตัดมันออก ปล่อยให้มันรกขึ้น มีลำขึ้นเต็มไปหมดเลย มันก็คิดว่ามันไม่ตายมันก็ไม่ไม่ค่อยออกหน่อเท่าไหร่ อันนี้ก็คือหลักการ ของ ที่เขาพูดมานะพวกลุงป้าน้าอาเขาก็บอกมาประมาณนี้ แต่ก่อนผมก็ไม่เข้าใจแหละว่าให้เอาออกทำไมผมก็นึกว่า เราตัดออกให้ลมมันโกกอะไรพวกนี้มันจะได้อยู่แบบสบายสบายจะได้ ขึ้นหน่อ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการกระตุ้นเพราะว่าอย่างพวกที่เขา อ่า ตัด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาทำหน่อไม้ขาย ปลูกหน่อไม้อ่าปลูกหน่อไม้ขายเป็นอาชีพอ่ะเขาก็จะมีไม่กี่ลำนะในแต่ละกอเนี่ยมีไม่กี่ลำ ครับผมก็จะ เหลือไว้ไม่เยอะ ครับผมก็ ประมาณนี้ครับ หน่อไม้ก็มีอยู่ไม่กี่กอมีหนึ่งสองสามสี่ห้า หก มีหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ก็พอได้กิน ช่วงนี้มันอาจจะเยอะหน่อยก็ไปขายก็ ไปขายทีนึงก็ได้ทีละ สองสามร้อยแค่นั้นแหละครับก็ประมาณกระสอบหนึ่ง ถ้าเยอะหน่อยก็สี่ห้าร้อยกิโลละสิบบาทยี่สิบบาทแต่ช่วงแล้งมันก็อาจจะแพงหน่อย ครับผมก็ พามาดู หน่อไม้ ว่ามันเกิดยังไง ครับผมขอบคุณมากครับ